สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเด้อมื้อนี้เฮาจะไปหาป่าเด้อจ้าบ่อยู่ซื่อๆเนาะสายเลาะคือมื้อนี้เพิ่นเป่งน้ำโซลาประทานเนาะ นี่ใกล้ๆนี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังเป่งอยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้บกเนาะเมื่อคืนนี้กะเมื่อวานนี้ก็ฝนตกเนาะบ่ฮู้ว่าสิบกไวหรือบกช้าเดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้หรือบ่ ตอนนี้คนน่ะลงไปเต็มห้วยแล้วทุกคนเลยเฮาน่ะไปมหลังโง่ บ่มีบอลลงแล้วอ่ะ อันนี้ก็คู่ใส่ฮะก็มีสามอันพอได้นี่ มีทั้งคู่กระถางน้อยแล้วก็มี นี่นะ
เฮ็ดคือเพิ่นสิได้หลายเนาะ
เฮ็ดก็มันสิได้หลายอีแม่บอกว่าไปหาเก็บหอยเนาะสิไปหาเก็บหอย ป่านะคือสิบ่ได้นะหมู่ดอกมีแต่สวิงยามใดกะ
เด็กน้อยแล่นจนซ่านอยู่
อ๋อเสียงน้ำว่าดังว่าว่า อ่าเด็กน้อยนะดินน้ำบ่โอ้โห นี่ทุกคน
ขัว
หัวที่เราเคยไต่เนาะตั้งแต่
อ๋อไต่บ่ได้แล้วเพราะว่ามันบ่มีอันนั้น
เสียงน้ำดังเนาะว่าว่าน้ำยังไหลดิ หัวนี่กะเพิ่นสร้างอันตั้งแต่ปีแม่นเกิดเนาะปีเดียวกันเลยปีอันพันร้อยเก้าสิบสี่
ขัวพระชลประทาน
แล้วก็เดือนเดียวกันอีกเลย เดือนสามเนาะ
โอ้
โอ้ลงไปลีนป้าลงไปลีนเด็กน้อย
อันนี้เขาเอิ้นว่าแควแคบ่เพิ่นแควแคบ่นี่
โอ้แควแควว่าเด็กน้อยนั่ง
อันนี้เด้
อันนี้ว่าหูอหย่าง
อันนี้คือ
เห็นมือตัวเองหมดเลยเออมันโฟกัสมือหมดแล้วนี่ อันนี้บอนบอนเพิ่นเขียนบอนโครงการสร้างฝ่ายน้ำชลประทานบ่เอียงอ่านออกไก่พด
อืม เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง
ตอนยังน้อยอ่ะเฮาพากันลงมาลินเลิกเฮียนมาพ่อลินลินน้ำจนตาแดงตาดำทุกคนในนี่แหละ
นี่เนาะผู้ใดอันนี้กะขึ้นคู่อันนี้แล้วกะโดดลงนี่
โดดเลย
ยาวมียาว
อ๋อมาลงไปดินน้ำเด็กน้อยปะ
ไป
ลงทางไหนเดี๋ยวบัดนี้นะ
ทางลุ่มบุ
อ๋อเบิ่งดูความเลิกนี่เว้ยเสียวเด้
นี่เนาะเอ้ย
ป้าลง
ทางลง
เดี๋ยวเราสิพาลงไปเบิ่งทางก้นผายเนาะ ว้า
อุ้ยพูดติด เคยคือสิไปน้ำบ่ได้เด้อ วิน
ไปวะไปวะ
บ่ได้
ไปวะ
บ่ยันพลาด
คนทางล่างเนาะ
วินมาเอ้ยแน่
นี่
แคลแคเนาะ
บ่ได้ยิน ไม่เล่นนะไปเบิ่งป้าฟ้าเบิ่งไกลๆปะ บ่ได้เลิกได้ตื่น ตื่นนึก
เงินปีก ไปดิ
บอกกับลาดดอก นี่มาแล้ว มันพอดีมื่นได้พอดีมื่น
ไปดิ
อ้าวนี่นะนะเออเฮ้ยขึ้นจะขึ้นน้ำตกแล้วนะ จะเตยเพิ่นย่านจะเตย เพิ่นสิไปแล้วได้นะ ได้ดินะเอ้ยขึ้นมากระโดดลงมา ขึ้นมาได้ อ๋อ มาแม่วิน อ้าเปียกค่ะ ป้าเบิ่งความสูง ป้าสูงขนาดเลย มืดเนาะ ระวังลมเด้อระวังลมเด้อ เคยถ่ายรูปไหมแน่เออถ่ายรูปเออรูป นี่คือทางทางกลสลับประทานเด้อทุกคน ก็จัดเตยมัน พาลงมาถ่ายให้เบิ่งเลยเนาะ เพิ่นว่านแห่ทางนะ มาลงมา โอ้ย น้ำที่พัดค่อยไปแล้ว ตอนนี้กำลังสู้กับน้ำอยู่ นี่ มีแต่ มีแต่เด็กๆมาลินน้ำบ่ แห้งอะลิก็น้ำแห้งเป็นตะยาน นี่บ่อน เพิ่นเขียนไว้เนาะโครงการสร้างชลประทานฝายน้ำคือผมมีปีสงสัยว่ามันขาดมันแหว่งในนี่แหละ ว้าคนหลายขนาดโอ้พี่ โอ้ โอ้สาวตู้มาเลย ทั้งลุ่มนี่บอกเลยว่ามีแต่เด็กน้อยมาลินน้ำคือแบบม่วนขนาดเลย วิน โดมาแล้วแม่ ย่างมาค่ะมารถค่ะ เดมาในเจค่ะ
โครงการสร้างชลประทานฝายน้ำล้นห้วยอาหงที่บ้านอาหง น้ำคือชีวิตเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตอันนี้ บ่เห็นปีเนาะพี่น้องเนาะ ท่านแต่ว่าเพิ่นสร้างปีเก้าสี่บ่ พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ปีเจแนนเกิดเนาะ เศร้าแปดปีแล้ว เจตู้เจตู้ ใบมหาป่าแต่ใด คุณสาวคุณสาว โอ้ เพิ่นก็อยากลินน้ำเพิ่นก็อยากลินน้ำ
บนวลินน้ำห้าบูมัน
เฮ้า
มาพี่ลงมาดูพี่
น้อง ถ้าไปจูงแขนเพิ่นมาเฮ็ดไปฮึบ
อันนี้
โดดหนึ่งสองฮึบ เสียอย่างมีปิ่งได้พี่น้องเอ้ย
นี่ดิ จะไป
มีปิ่ง
โอ้ใช่
สบายดีสาวสาว
สบายดี กำลังม่วนสบายดีแม่ผู้สาวกำลังม่วน
สาวสาวๆซอยน้องแน่ น้องอยากไป
มีทุกมุมเลยค่ะ
ฝนตกอันนั้นเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อ เพิ่นอยากไปพุ่นเนาะ อ้าวเพิ่นไปบ่ได้บัดนี้ มันตกมันสิตกมันสิตกมันสิตก ไปเอามันนะแม่ ไปเอานะแม่ไปไปเอามัน
เออเออได้ไปเอาอยู่
แขนมัน โอ้ยเนาะตาย เอาขึ้นพุ่นอุ้มไปพุ่นอุ้มไปไว้พุ่น อุ้มไปไว้ ช่วยน้องหมาก่อนเนาะ ยักหน่อยน้องคนและสิตกบาดนี้ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว อ่ะเพิ่น ยานนั่นในเพิ่นบอกอาไปอ่ะ เออ
บรรยากาศภาคการจะพอกันจังเย็นตลอดเลยไปได้ เขากับยานโต๊ะแม่ดำแห้ง ได้หอก
ดินน้ำอยู่นี่มื้อนี้มันยังบ่บกง่ายเด้ มานี่ ม่วนบ่ม่วนบ่ อ่าตั้งนานคือไปได้แท้นะ อันนี้เพิ่นมาซ้อมให้ซ้อมป่าก่อน
เพิ่นแห่งไรเฮานี่อยู่เพิ่นบ่ได้
วินม่วนแห้งบ่นี่ฮะ
ตอนนี้ลุงเฮาเพิ่นกำลังสิขว้างขว้างแห่
เฮาสิขว้างติเนี่ย
ก็
หน้าคลองแล้ว
เล็กน้อยกวนเด้ปลาละบ่มาปลานี่เบิด
ป่ายานเสียงเฮา
ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาแต่ลินน้ำเนาะลินน้ำจนเมื่อยเขาจนได้ป่าบักหลายเฮายังบ่ได้จักโตเลยเดี๋ยวสิไปหาเบิ่งหาเก็บเก็บกุ้งเก็บหอยเนาะ โอ้เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งเข้าใจนี่ก่อน ไปเบิ่งป่าก็เด้อ ป้าน้ำยังไหลยังบ่บกเลยพุ่น โอ้ ปลาซิวเด้อปลาซิว ยังบ่ได้ปลาใหญ่เนาะ ป้าน้ำยังเลิกขนาดเลยพี่ทั้งอันนี้จะเป็นทั้งนาทั้งเทิง อ๋อเพิ่นตุกตึกสะดุ้งน่ะได้อยู่ปลาซิวเนาะ เฮาละเอาสวิงมามีแต่ตาเก็บหอย เก็บกุ้ง ถ้าน้ำบกแล้วจังสิลงได้น้ำหลายโพด เออไปได้สิไปตามหลัง ป้าพอดี
อยู่นี่แล้วเฮามาเดี๋ยวจะไปข้างหลัง นี่มาบ่อนคนหลาย
โอ้ยอย่าสิว่านั่นเนี่ยมันแก่ขึ้นเทิงน่ะ มันบ่มีมันบ่แพ้เขา
เท่า
แต่มันสิได้กินอยู่บ่
ได้กินได้กิน
ตึกก็บ่ได้ให้กิน โตแล้ว
เบิ่งแน่ โอ
ได้จองคำโต
้ มันหนำพันได้บกบ่ด้วยเนาะ
เออ ยังทันได้ดอกขึ้นเทิงบ่ บ่หากะมา
ยานเทิงหรือยานวิทย์ไปแล้ว
หากะมา
เออทางนี้มันเป็นทางนามันกันนานบกเลย
เห็นบ่เหรอ
น้ำเลิก เห็นอยู่มันเอาก็ได้ ได้ส่องหอย น้ำยังหลายพ้นบ่เห็นหอย ทายน้ำบกอีกจังหน่อยพุ่นแหละ เลิกวะ
เลิก
กำลังกลางแยงแยงลัดป่า
เหียงล้าน
แยงล้าน ป้าน้ำที่เป็นแบบนั้น
เอ้าคนติดอยู่นั่นนะ
เป็นสีดำๆ
มุด ปุ่มแป้มปุ่มแป้มเลย มุดป้อมแป้มป้อมแป้มอยู่
อ๋อเบิ่งดูมีป่าคือสิมีป่า เอาทั้งลูกมันคือเป็นแบบนั้นเนาะ
เออขี้ต้ม
น้ำดำๆอ๋อ
เบิ่งก่อนเด้อ โกนใบตองหรือโกนหยังนะ
<laughs> ปลาตอง โอ้
ป่าตอง <laughs> นี่คือหวยบานาหง มาทางมามาทางเทิงหน่อย
เข้ากระตา เข้ากระตาแค่
อ่า ป่าใหญ่
เข้ากระตาแค่ป่าป่า
นี่ป่าใหญ่นี่
น่ะป่า
ติ้วช้าง
อืม
อันนี้บ่แยงๆนี่บ่
อุ้ยทางพูนแห้งบ่ได้
ป้างามอะลิ
น้ำได้คำหลายนึง
มาเอาอีตัวนี้นี่นี่ตัวนี้แห้งงาม
ตัวนั้นตัวนะ
ปลาหลายบ่ใช่เอา
อันเดียวกันบ่ของเจ้าบ่นะ
อุ้ย
น้ำกันนี่ก็ยาจะก่อนได้หัวเข้าได้ตัวนี้
ปีนี้ป่าบ่มีขวัญลาด
เอาไปทั้งนั้นหัวเข้าหัวเข้า
อืมไปแล้วไง
นี่
อืม
งามมาลิ นี่ยังตัวใหญ่ จ้าเอ๋
ลายแล้วนี่ทั้งนั้นยังไม่ได้จักตัว
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
หาเลาะ
ทางนี้บกไวกว่า โอ้
หอยนี่ว่าซั่น
มีอันแบบคนอยู่ทั่วลำห้วยเลย
สุดเลยตั้งแต่ลุ่ม
สุดห้วยทางนั้นดังไฟเผาป่าแล้ว
เกี่ยวแบบสุดเลยนะสุดห่วยเลยคนเมิดบาน
เสื้อแดงๆสาวคนเหนือได้นะ
สะพด ทีมเดียวกัน ทีมเดียวกัน
ปะขึ้นไปน้ำขาวปะ เนี่ยสะดุ้งสะรุสะลาบอยู่ ไปใส่กะมีแต่แกงฟ้าน้ำนม หลายแท้หลายว่า
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ขวดแล้วเด้อ สายเลาะสมชื่อสายเลาะอะไร
ขึ้นมาจอบเบิ่งสถานการณ์
เบิ่งพี่ทั้งพี่เราขึ้นมาเบิ่งนี่ ถ้าให้น้ำบกได้ถึงสิลงได้
เอ๊ะคนน้อยลิ
เพิ่นพาตึกสะดุ้ง
เบิ่งสายซ้อมก่อน
ป่างอมแล้วบ่
สายซ้อมสายจอบ ทางนี้ขี้บกแล้ว
โอ้ทางนี้ได้ทางข้างเทิงมันสิบกไว
บ่ผู้ทั้งเทิงผัดลาดอยู่ผู้ทั้งลุ่มสิได้ติ
ได้มันต้องรอดไปเลยฮะนะมันสิคันเบิดอีหยัง
งามเลยพะนะ สัมภูเขาอยู่
เออแม่เนาะต้นไม้
ต้นไม้กับอันคือ
โอ้โหโอ้แม่สนะแม่สนุกวะฮะ
ใส
ฮะเสือเสือน้อยๆแม่สนุกเด้อแม่สนุก
น่ะน้อยน่ะน่ะ นี่นะนี่นะนี่
มาเบิ่งอ่ะเด้อแม่สนุกเด้อ
นี่
ว่าอะไรเนาะ มีที่จังน่ะ
บ่มีเนาะ
ตั้งบ่มีป่า
เออบ่อนนั้นเขาคือได้หลายเนาะ
จังได
บ่ได้
นี่นี่นี่
ในหลุมมั่ง
ได้หลายแล้ว
นี่
อืม
เพิ่นได้พออันบกพู้นแหละ
โอ้ยสองตาเนาะ
เดินลายพอบก
หลายกว่านี้
อยู่เทิงค่ะเพิ่นได้หลายอยู่ลุ่มนะอยู่ลุ่มอืม
บ่แม่นอยู่เทิงอยู่ลุ่มทางนี้ทั้งหลาย
นับมาละพันบ่คู่ เออได้หลายดีได้นี่
หลายๆนับบ่คู่ได้
เออได้ปลาเข่งนะ นะ เออได้หลายว่ากว่าบางบางกี้บางกี้เขายังยังล้านยังได้น้อยเดียว
ได้ปลาเข่งพร้อม
เมื่อย
ไปไปต่อ
ย่างจนเมื่อยเลยโอ้ฟังนั้นแห่งหลาย คุณคุณใส่บ่ใส่
ใส่
ใส่ ใส่
แม่นติ
ใส่แล้ว
ไปเบิ่งดิ
แม่เนาะ
บ่แม่น
แม่นใช่แล้วค่ะโอ้ย
ปะปะ
โอ้ยแต่ตัดผมเล็กน้อยนะไปห้องใส่แบบ ไปเบิ่งเพิ่นยกกระดุมก่อน
ห้วยมันใหญ่โพด
ได้แต่ปลาปลาซิวเนาะปลาน้อยๆไม่มีไฟได้ปลาคอใหญ่
คือสิยากปลาคอใหญ่อะ
นี่เว้ย
เลือกเอาน้ำเท่าเนาะ เมื่อยเด้ อยู่นี่แต่หึงแล้วบ่เค้ก
ป้ามีแต่เท่า เออเอาแยงซอนบ่เนี่ย
เอาน้ำเท่าเอาน้ำเท่า
โอ้ยเหยียงล้านนั่นแหละ อืมมันทำมีแต่เท่า มีนะมีแต่ปลาน้อยเนาะ แต่ปลาซิว โอ้คนทางนี้ก็หลาย
หนาววะ เป็นอย่างนั้น
ถ่ายคลิป
เก็บ
ถ่ายคลิป
ไว้
ช้อนกุ้งช้อนป่าๆอ่าเป็นเท้า
ถ่ายถ่ายลง YouTube
อายคนละสุด
หายก็เลยสุด
อายผู้ใด
ไอ้หล่ออยู่หล่ออยู่ เอาเล็กน้อยนะขอลงจอยกับผู้
เมื่อละบ่
ยัง ยังพันได้นะ
ได้หิวเกือบ
แต่หิวเกือบ
ไปเข้าคือหลายไม่ได้ป่าได้ได้เกือบ เป็นรักเกือบไผมา
โอ้งามดีเด้อ มามามา มันตึกเอ้ยเด้อค่ะเด้อ ปลาตองก็เอา
ลุ้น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 
ได้แต่ปะตอง
ได้
กับบ่มีป่าดิเนาะ
ได้เท่าบ่
มันบ่มีเล่นแน่ใดอ่ะ
กับบ่มีทางใดกับบ่ได้ได้ได้ก็จะดึงกับบ่
มันนำอืมนำไหมวะ
ได้ไผได้แล้ว มีอย่างเลย้
เย
เย่เด้นี่น่ะ
เย้
จู
เก็บเก็บเก็บ
นี่เด้
โชว์ดู ปลาซิว
ป่าซิว
ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมา
อ่าเอาเก็บเก็บใส่เตย
ป่าครับของป่าครับโอ้ย
น่ะผลประชาในโค้งเข้ามาใน นี่นี่ไผกูเก็บจู
จับคู่อ่ะตู้
นี่นะฟองมา เออ อ่ะใช่
ฟองน้อยๆนี่ละก็แน่มันเต็ม
อืมจะคือไปติดจักจั่นของอะ
จีออกแน่จีออกแน่ จีเอาแล้วนะ
บ่ได้เห็นอย่างเลยสวิงมันแห้ง
มันบ่ดองไปดอกช่วย
บ่ได้ลงนะสวิงมันแห้ง
ให้เก็บก่อน
อันนี้มันดองดองแดงดองแดงอย่างนี้เก็บเอามัน
เก็บเอาเก็บเอา
เก็บเอาหน่ะแม่ยายนี่
ของอีกก็บ่มีงาแล้ว
เตรียมคลอง
ได้ของนึงว่าสิไหม
ได้คลองหนึ่งแล้ว
เต้า
สอง
น้ำมันหอย เต้าเด็กของนึง
หอยเน่า มาแขนได้นะ สาวฝนมาปักหอย ป้าไปทางใด
ชวนเลย
ชอน
ชอนบนเก้าก็ได้นะ พูดชวนแล้ว
มาชู
ชอนกับชอนอีก
ชอนว่างไปอ่ะ
หักกระชอนบาทเดียว
น้ำลดนะเหรอ
กูใช้น้ำเพียคอ
น่ะ
มันเลิกทางนั้นค่ะ
กับแม่นแหละ
ทางไหนก็บ่มี
เพียงข้อหรือ
เพียงคอคอแข็ง
ยังเท่าไรก็ อุ๊ย เท่าไรเจ้าเจ้าอ่ะ ใส่ป่าเจ้า
ป่าน้ำกันแน่
อ๋อป่าน้ำกัน
ที่มาถ่ายเอาถ่ายดึงเข้าดิ
นักเท่าเด้เนี่ย
นักเท่าล่ะดิ
ไหลไปแล้ว
เย็นจังเลย
ไหลไปเลย
ตาบันนี้
ตาเขายังดี
มันเอาเท่านะ เออ
รอบที่สอง ห้วยบ่มีปลายกเลิกยกเลิกเมื่อเมื่อพักกันเมื่อ
พากันเมื่อ
กันเมื่อเฮาสีเท้า
ลงมาเลยเด้อใช่
อะหยังโอ้ยเอาในใจ
โอ้
โอ้
คอยเป็นคนเก็บเอง
ตู้นี่ตู้ป่ายัง
นั่นคืออะไร
นั่นคือ
อะไรวะ
หยุดมึงป่าเอียงกับมึง
โอ้ ฮะ เอาเลย
จับให้มันได้เนี่ยนะ เนี่ยป่าฮะ
โอ้ ให้คอยเก็บเนี่ยคอยก็จะเก็บอยู่
อีโตนคนโซนเด้
จักตัวนับนุ
อันนี้
นับนุ
ปลาปด
บ่มีเลยเนาะ
บ่มีของบ่มีบ่มี
คนหลังลงมาเพิ่นละนะ
เด้อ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 
มีแต่เท่าติเอาเท่าที่บลาบ
เอออ่ะมันเป็นตลาดอยู่มาแล้ว
น้ำเปื้อนปานนี้ก็สิแยกลาบเถอะ
ซ้อมป่าเลยซ้อมป่ามันดูดิคุบเลย
โลโทแปลว่ารับเท่า
อุ้ย
รับเท่าได้สีเขียวลืม
รอทอ
โลโท
เท่ามันสีเท่า
เฮ้ย
นี่แต่หอยตัวนะ
ป้าเจ้าก็ได้หอย
เพิ่นผู้บนนี้พี่ถ้าผู้มาหาหอยเขาบ่ได้หอย ในคลองนึง
แม่เจ้าพุ่นได้
หอยแม่ได้บ่
เออป่าบ่นะ
บอกให้เอา
อ่านี่
นี่ป่า
ข้างในบางนี่ ป่าคลองแท้ป่า
ซอนบ่
กุ้งกับตัวบักนี่ มัดไว้
กองตัวเองยังคักกว่า เนี่ยมันแก่
หาเบิ่งของเพิ่นเนาะ อ่า นาเต็มคลอง นะ
ใช่
นี่ จุดคลองจุดปิ่นง่ามันขึ้น
โอ้เบิ่งคลองใหญ่
มือคลอง
อ่าในนี้เห็นว่า
ย่อบ่ขึ้นเลย
เอออยู่นี่คือได้วะ
เออ เพิ่นตักสลัดเอาได้ เก็บเก็บของเขาก็ได้ ได้ได้ได้คอยมาหาเก็บให้มัน
ที่แต่ผู้สาวสำน้อย
อืม
ตักเค้กได้บ่ป่าฮะ
นั่งเงาเฝ้าคนตุกสะดุ้ง
แต่ว่าสองทาง
บ่เห็น ตอนนี้ก็ได้กุ้งน้อยหนึ่งเนาะกับหอย น้ำบ้านในบก
ป้าเทาหะนะ โอ้มีอยู่เลยนะ
โอ้
นี่
ไม่ว่าบ่มีเพิ่นก็เลิกเอาแบบนี้เลย
ปลาไหลนะ
อย่าเป็ดนี้มี
อันนี้
ผู้ที่เราเป็นคนเพิ่ง แต่แค่
โอ้มีอยู่เลยนะตัวใหญ่เลยนะ
มีอยู่น่ะเขาเก็บกับพันเบิด เก็บหอยใช่หรอ
โอ้ได้หลายเลยเด้อ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วทุกคนบ่ได้อีหยังได้แต่หอย อันนี้ก็ของอีแม่เนาะเนี่ย ของอีแม่ได้ของเฮาน่ะได้สองหน่วย นี่ของอีแม่หามา อ๋อไปเก็บคนละทางเด้ บ่มีฮอดป่าเนาะอันสะสะดุ้ง
พี่สั่งก็บ่ได้แม่
แห่ก็บ่มี ได้แต่พวกที่เขาเฮ็ดแหยงล้านนะแม่มันไล่แหยงให้ตอนป่าไว้อะนะได้อยู่มีแต่ปลาซิว
แม่อยู่ แต่จะไล่ก็ได้ผู้ละถ้วยเหอะ
นะมีหอยอันนี้นะ
งามได้หอย
หอยกี้
หอยเล็บม้า
โอ้ยหอยเล็บม้า แล้วก็หอยจูบน้อยน้อยก็น้อยแท้ๆเนี่ย อีแม่ก็น้อยๆก็เอาเพิ่นวะ
อ้าวสิเอาเบอร์ปูเบอร์ว่าปล่อย
เออเพิ่นจะเอาบ่ปล่อยอยู่หนองเนาะ
ปล่อย
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อ
ผ่ามะพร้าวกินนี่
บ่ได้ป่ามาปิ้งเลยเนาะมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อบ๊ายบายสวัสดีจ้า
เบิ่งกบดีกว่า